สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมา present เค้าโครงโครงงานวิชาโครงงานวิทยาศาสตร์ค่ะ โครงงานของเรานะคะ ชื่อว่าเครื่องบีบขวดและกระป๋องค่ะ ชื่ออาจารย์ที่ปรึกษาสำหรับโครงงานของเรานะคะ ก็คืออาจารย์อาภรณ์ ศิริคณินทร์ค่ะ
ที่มาและความสำคัญของโครงงาน เนื่องจากการที่ขวดน้ำจำนวนมากที่ทิ้งในโรงเรียน จึงคิดหาวิธีทำให้ขวดน้ำเล็กลง เพื่อนำไปสร้างรายได้และลดขยะภายในโรงเรียน วัตถุประสงค์ เครื่องบีบขวดสร้างเพื่อช่วยผ่อนแรง จากปกติเราต้องก้มๆเงยๆในการเก็บขวด และใช้แรงในการเหยียบขวด แต่เครื่องนี้จะทำให้มันง่ายขึ้น เครื่องนี้จะทำให้ขนาดของขยะเล็กลง ทำให้ช่วยลดพื้นที่ของขยะ และยังทำให้ขยะดูเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น
6. สมมติฐานของการศึกษา สามารถลดขนาดของขวดและกระป๋องให้เล็กลงได้ และยังทำให้ประหยัดพื้นที่ เหมาะแก่การเก็บไปรีไซเคิล 7. ขอบเขตของการทำโครงงาน การศึกษาเครื่องบีบขวดและกระป๋อง ซึ่งนำมาดัดแปลงเพื่อให้สามารถลดขนาดของขวดและกระป๋อง และทำให้สะดวกสบายต่อเรามากขึ้น 7.1 สถานที่ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ เบญจมราชาลัย 333 แขวงสามวาตะวันตก เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานคร 10510 7.2 ระยะเวลาการศึกษา 18 มิถุนายน 2564 ถึง สิงหาคม 2564
8. วิธีการดำเนินงาน ขั้นตอนการทำงาน 1. ช่วยกันคิดหัวข้อเรื่องที่จะศึกษา 2. แบ่งหน้าที่กันว่าใครรับผิดชอบอะไรบ้าง 3. ประชุมกลุ่มศึกษากันในมีต 4. วางแผนการทำงาน 5. ค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับชิ้นงาน 6. วาดชิ้นงาน 7. เพิ่มข้อมูลเกี่ยวกับชิ้นงาน 8. ตรวจสอบและแก้ไข 9. เตรียมบทนำเสนอชิ้นงาน 10. นำเสนอชิ้นงานค่ะ
9. ผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะ เครื่องบีบขวดและกระป๋องสามารถใช้งานบีบอัดวัตถุให้เล็กลง เพื่อสะดวกต่อการนำไปรีไซเคิลได้มากขึ้นค่ะ
ค่ะ และนี่นะคะก็คือภาพประกอบของเครื่องบีบขวดและกระป๋องค่ะ เครื่องบีบขวดและกระป๋องประกอบไปด้วยที่จับ ตัวบีบ แล้วก็จุดวางภาชนะค่ะ วิธีใช้นะคะ เพียงแค่นำกระป๋องมาวางไว้ตรงจุดวางภาชนะ และกดที่จับลง ก็จะทำให้ขนาดกระป๋องเล็กลงค่ะ และสุดท้ายแหล่งอ้างอิงและที่มาค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ